หลวงพ่อเพชรเป็นที่เคารพสักการะของชาวหัวเมืองเหนือเป็นอย่างยิ่งและมีความผูกพันกับคนไทยมาช้านาน มีความสำคัญจนเกือบได้เป็นองค์แทนพระพุทธชินราชด้วยมีผู้คนนับถือมากพอๆกัน หลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาบุกยึดครองล้านนาเมืองพิจิตรถือว่าเป็นสถานที่พักทัพสำคัญในเวลานั้นเจ้าเมืองและชาวเมืองต่างให้การดูแลกองทัพอยุธยาเป็นอย่างดี ทั้งเจ้าเมืองพิจิตรและนายทัพใหญ่กรุงศรีอยุธยาจึงมีความผูกพันและความสัมพันธ์อันดีต่อกันเมื่ออยุธยาบุกยึดครองเมืองจอมทองก็ได้พระพุทธรูปเก่าแก่พุทธลักษณะที่งดงามองค์หนึ่ง เป็นพระพุทธรูปแบบเชียงแสนสิงห์หนึ่งนั่งขัดสมาธิเพชรงดงามเป็นอย่างยิ่ง จึงได้สั่งให้คนนำองค์พระล่องแพมาตามแม่น้ำปิงส่งให้มาเป็นของกำนันตอบแทนน้ำใจให้ชาวเมืองพิจิตรได้สักการะบูชา และถวายพระนามว่าหลวงพ่อเพชรนับแต่นั้นเป็นต้นมา ในสมัยรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทางการอยากจะนำพระพุทธชินราชไปเป็นพระประธานในวัดเบญจมบพิตรส่งผลให้ชาวพิษณุโลกโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากดังนั้นจึงคิดอ่านให้นำหลวงพ่อเพชรไปประดิษฐานแทนพระพุทธชินราชเมื่อชาวพิจิตรทราบเรื่องราวบางคนถึงกับนำหลวงพ่อเพชรไปซ่อนไว้ในป่าจนทางการต้องตามทวงคืนจนพบ ช่วงเวลานั้นได้มีการบูรณะใหม่โดยการหล่อพระเกศขึ้นมาใหม่และสร้างซุ้มเรือนแก้วให้กับหลวงพ่อเพชร ซึ่งต่อมาทางวังหลวงก็ได้ทราบว่าชาวหัวเมืองเหนือต่างก็รักและหวงแหนพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเป็นอย่างมากจึงโปรดให้สร้างพระพุทธชินราชจำลองขึ้นมาที่วัดเบญจมบพิตรเพื่อเป็นการแทนที่จะอัญเชิญขึ้นมายังผลให้หลวงพ่อเพชรยังคงเป็นมิ่งขวัญของชาวเมืองพิจิตรจวบจนปัจจุบัน